สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ผมชายเดียวเสฏฐวุฒิวรกุลครับ
และกะทิณัฐธิดาสากิจรุ่งเรืองค่ะ
ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่รายการสอนศิลป์
รายการที่จะต่อเติมความคิดสร้างสรรค์และสรรสร้างงานศิลปะให้กับทุกๆคนค่ะ
ทางไทย พี บี เอส ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบห้านาทีเป็นต้นไปครับ
พี่ชายเดียว
อืม
กะทิถามนิดนึง พี่ชายเดียวเคยได้ยินงานศิลปะสไตล์ Impressionist ไหมคะ
ก็ได้ยินมาบ้างเป็นงานพวกสไตล์ของโมเน่มาเน่อย่างเงี้ย
อ่า แล้ววันนี้
ครับ
กะทิมีศิลปินที่แบบว่าวาดรูปนะคะในสไตล์ Impressionist เนี่ยมาแบบนานมาก
แนะนำเลยดีกว่า
วันนี้พี่เขาอยู่ข้างๆเราสองคนแล้วค่ะ
ครับผม
เขาคือพี่ไพโรจน์สมบูรณ์นะคะ หรือว่าพี่โรจน์นั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
พี่โรจน์คะกะทิถามนิดนึงค่ะ อะไรคือแบบแรงบันดาลใจที่แบบว่าทำให้พี่โรจน์เนี่ยชอบงานศิลปะสไตล์นี้คะ
เอ่อโดยส่วนตัวแล้วผมจะชอบวาดเกี่ยวกับเอ่อทิวทัศน์นะฮะแต่พอได้มาเรียนรู้เกี่ยวกับเอ่อศิลปะ
อืม
Impressionist ก็ทำให้ผมชอบมากขึ้นเกี่ยวกับไอ้สีสันที่สดใสของเขานะครับ
อ๋อ
อ่าฮะ
มีสีสันที่ดึงดูดแล้วพี่ก็ชอบรูป
ครับ
อืม
ครับ
แบบนี้ด้วยใช่ไหมคะ
สดใสครับ
เอาแล้วอย่างวันนี้นะพี่โรจน์เราจะมาวาดเอ่อนำเสนอออกมาเป็นรูปแบบไหน
จะเป็นรูปแบบ
เป็นภาพอะไร
เอ่อเป็นภาพทิวทัศน์เป็นทิวทัศน์น้ำตก
อ๋อ
อ่าสไตล์ Impressionist แต่ก็มีเอ่อสร้างความน่าสนใจด้วย texture นิดนึง
พี่โรจน์เริ่มจากการร่างภาพด้วยดินสอก่อนครับ เพื่อเป็นการกำหนดขอบเขตของแสงเงาและรูปแบบขององค์ประกอบภาพต่างๆ เช่น พุ่มไม้หรือน้ำตกครับ เอ๊ะเดี๋ยวก่อนนะครับ ผมสังเกตว่าพี่โรจน์เปลี่ยนมาใช้ถุงพลาสติกสีขาวแล้วแตะลงบนผ้าใบครับ ผมชักอยากรู้แล้วว่าเขากำลังทำอะไรกันแน่นะ
พี่โรจน์เอาถุงพลาสติกมาทำอะไรเนี่ย
อ๋อมาทำพื้นผิวครับ
อื
สร้างให้มันดูน่าสนใจขึ้นนะครับ
ม
ได้เหรอเราใช้วัสดุประเภทนี้ได้เหรอ
ได้ครับเพื่อจะเอ่อทำให้ภาพมันดูแล้วประทับใจน่าสนใจขึ้น
เหมือนแบบมีความรู้สึกมากขึ้นใช่ไหมคะ
อ๋อเหรอ
อ่า
แล้วมันแตกต่างกับการใช้วัสดุประเภทอื่นยังไง
อืมถ้าสีอย่างเดียวเนี่ยมันจะแบนไปมันจะไม่เห็นเอ่อเกี่ยวกับใบไม้หรือเอ่อ
จะออกมา อืมอ๋ออ๋ออ๋อใช่ใช่
ตัวพิมพ์
อ๋อ ที่แท้ก็เป็นเทคนิคพิเศษของพี่โรจน์นั่นเองครับ เพื่อทำให้ภาพเนี่ยเกิดพื้นผิวที่แตกต่างกันนั่นเอง ใช้ถุงพลาสติกแตะไปที่พื้นผิวของน้ำตก แล้วใช้ทีผู้กันปาดเพื่อสร้างเป็นพื้นผิวของใบไม้ไงครับ แล้วพี่โรจน์ก็หันมาลงสีบ้างครับ โดยเริ่มจากการระบายพื้นหลังที่เป็นใบไม้ด้วยสีส้มและสีเขียวหลายเฉดครับ และยังมีการแซมสีอีกนะครับ เช่น สีม่วงและสีแดง ตามบริเวณต่างๆ ตามความประทับใจของพี่โรจน์เองนั่นแหละครับ
มันมันจะสมจริงไหมพี่โรจน์มันต้องเก็บรายละเอียดครบทุกอย่างไหม
ครับมันก็เอ่อขึ้นอยู่กับแสงเงาและก็เอ่อ ความชอบส่วนตัว
อ
ในการแทรกืสีฮะ
ม
คราวนี้เรามาดูที่น้ำตกกันบ้างครับ โดยพี่โรจน์ระบายสีต่างๆลงบนน้ำตกเพื่อให้เกิดแสงเงาบนสายน้ำ เมื่อรวมกับพื้นผิวที่พี่โรจน์สร้างไว้ในตอนแรกแล้วทำให้น้ำตกดูฟุ้งกระจายและสมจริงราวกับน้ำตกตามธรรมชาติเลยครับ
อ่าเสร็จแล
สวย้งามมากเลยนะคะ
ว นี่ก็เป็นงาน Impressionist ในสไตล์ของพี่โรจน์ที่อาศัยประสบการณ์แล้วก็ฝึกฝนมานานบวกกับวัสดุรอบตัวที่นำมาสร้างสรรค์งานชิ้นนี้
ครับ ครับ
ค่ะและกะทินะคะก็อยากจะให้พี่โรจน์หรือพี่ไพโรจน์สมบูรณ์เนี่ยช่วยฝากอะไรกับผู้ชมทางบ้านที่สนใจงานศิลปะทางด้านสไตล์ Impressionist สักนิดนึงค่ะ
ครับงานพวกนี้เนี่ยก็เริ่มแรกก็จะต้องเอ่อ ชอบ ชอบส่วนส่วนตัวในกับเกี่ยวกับสีสันอยู่แล้วฮะเกิดเริ่มแรกก็จะต้องไปดูงานศิลปะตามแกลเลอรี่ต่างๆอะไรฮะเดี๋ยวไม่ก็เปิดดูหนังสืออ่าฮะเกี่ยวกับศิลปะแนวสไตล์
ครับ อ่า ศึกษารอบตัว
Impressionist นะฮะหลังจากนั้นก็คัดลอกเยอะๆเรียนรู้เกี่ยวกับการใช้สีของศิลปินที่เขา
ครับ
เอ่อฝึกฝนมาเรียบร้อยแล้วฮะ
อืม ฝึกฝนโดยมีศิลปินเป็นตัวอย่าง
อ่าใช่ครับผม
ค่ะ
อืมก็เท่านี้ก็ถือว่าสามารถเอ่อทำงานประเภทนี้ได้แล้ว
ครับผมใช่ครับ
ครับผม
ค่ะ และวันนี้นะคะกะทิก็ต้องขอขอบคุณพี่โรจน์มากเลยนะคะ ที่ได้มาถ่ายทอดประสบการณ์ แล้วก็มาโชว์ฝีมือการวาดภาพในสไตล์ Impressionist ที่สวยงามแบบนี้ให้กับพวกเราได้ชมกันค่ะ
ครับผมขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณครับ
คนที่เขียนรูปภาพภาพที่ดีไม่ใช่ว่าเขียนได้เหมือนจนเหมือนภาพถ่าย แต่ว่าเขาเอาความรู้สึกของเขาครึ่งหนึ่งความเหมือนจากแบบครึ่งหนึ่งคือครึ่งหนึ่งของเขาก็คือว่าเขารู้สึกว่าเหมือนของเขา มันจะมีความงดงามมากกว่ารูปถ่าย ถ้าเกิดคนที่พยายามเขียนรูปให้เหมือนภาพถ่าย มันคุณค่าในความเป็น artistic หมายถึงว่าคนความสุนทรียศาสตร์หรือว่าความสะเทือนใจอะไรเงี้ยมันไม่ค่อยมี มันก็คือเราไปถ่ายรูปดีกว่า
ครับแล้ววันนี้เราสองคนก็จะมาทำโต๊ะมินิ
ค่ะ นี่ทำง่ายๆค่ะ
ครับโต๊ะมินิโต๊ะเล็กๆเอาไว้ทำงานกันนะครับ
ใช่แล้ว
ของที่เราจะใช้ทำมีอะไรบ้าง นิตยสารเก่าๆที่เราไม่ได้ใช้แล้ว
บางคนสงสัยว่านิตยสารนี้จะไว้ทำอะไร
เอาไว้ทำขาโต๊ะไงครับ
ค่ะ
ผมเชื่อว่าคุณแม่มีเยอะแน่นอนไปเอามาทำซะ
ใช่ อ่า
<laughs> กระดาษลัง
นี่นะคะ
อ่า นี่
นี่
เอาชนิดแข็งๆ
เพราะว่าจะได้รับน้ำหนักได้ดี
ทนๆ ใช่แล้วเศษผ้า
ค่ะ นี่เลยค่ะ
หลากสี
ใช
อ่า
่
ตีนตุ๊กแกนี่เอามาโชว์เลย ตีนตุ๊กแก
เพื่อไว้ติดกัน
ใช่ครับเพื่อไว้ถอดเก็บได้
ค่ะ ใช่แล้ว
โต๊ะเราถอดเก็บได้นะครับ
ใช่ค่ะ
ริบบิ้นหลากสี
นี่เลย
อืมขั้นตอนแรกเราก็จะมาทำขาโต๊ะกันก่อน
ค่ะ ใช่ค่ะ
ม้วนนิตยสารให้แน่น
ที่เราเตรียมไว้
อืมเอาให้แน่นที่สุด
อย่างนั้นเดี๋ยวกะทิเป็นคน
ติดสกอตเทปเลย
ใช่
ที่ม้วนแน่นละ ขาโต๊ะเนี่ยใช้นิตยสารเล่มเดียวคงไม่พอหรอกนะน้องกะทิเราใช้สักประมาณสามอันเลยดีกว่าจะได้รับน้ำหนักได้ดี
ใช่ค่ะ ค่ะ
ทำอย่างนี้สามชิ้นครับมา ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้
ใช่แล้ว
ตกแต่งสักหน่อยดีกว่า
ใช่ค่ะ
อืม
เอาตกแต่งด้วยการพันริบบิ้นสีสันสวยงาม
ครับ สีแดง
สีแดงนะ นี่
พันขอบเลยข้างบนและข้างล่าง
ตัดความยาวให้พอเหมาะสำหรับการพันนะคะ
ครับผม ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้
ใช่แล้ว
ขั้นตอนต่อไปนะครับเราก็จะมาทำตัวโต๊ะกันโดยใช้กระดาษลังที่เราเตรียมมาไว้
ค่ะทำยังไงคะ
นี่ ตัดออกมาเลยและเราก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้
นี่ ค่ะ ตัดมานะคะ
สองถึงสามชิ้น
เพราะว่าเวลา
ประกบ
ประกบกันก็จะ
ครับ กระดาษจะได้มีความหนา
ค่ะ
ประกบกันเลยโดยใช้สเปรย์กาวนี่แหละพ่น
เริ่ม
มาพี่พ่นเอง
เรียบร้อย
ต่อไปตกแต่ง
นะคะ
เอาเศษผ้ามาเลยเลือกเลยหนูชอบสีไหน
กะทิชอบสีนี้เพราะสดใสเหมาะกับวัยอ่า
อ่าเอามาคลุมเลย ตกแต่งเสร็จเรียบร้อยนะครับ
ค่ะ
คราวนี้เราก็จะมาประกบเจ้าตัวขาโต๊ะกับตัวโต๊ะเข้าด้วยกัน
โดยใช้
ตีนตุ๊กแก
ค่ะ
ตัดเลยตีนตุ๊กแก เอาขาโต๊ะมาก่อน
อ่า
นี่ได้แล้วแน่น อืม
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับโต๊ะมินิของเรานี
ครับ อืม
่
คุณประโยชน์
ข้อดีเลยอันดับแรก ประหยัดเงินในกระเป๋านี่ข้อที่สองเลยข้อที่สองมาติดติดมาติดติด
ใช่ ข้อที่สองเนี่ยประหยัดเนื้อที่
ใช่ค่ะ
สามารถถอดเก็บไปที่ไหนก็ได้
และที่สำคัญนะคะคือเราได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์อีกด้วยค่ะ
ใช้เวลาว่าง ใช่แล้วครับและนี่ก็เป็นงานศิลปะที่เรามาฝากทุกคนกันในวันนี้
ค่ะ
นอกจากนี้เราก็จะมีกิจกรรมที่น่าสนใจมาฝากทุกคนด้วยนี่
ใครนะคะที่มีไอเดียเจ๋งๆหรือว่ามีผลงานทางด้านศิลปะที่อยากจะมาโชว์ให้กับเพื่อนๆได้ชมกันนะคะก็สามารถส่งมาได้ตามที่อยู่ทางด้านล่างนี้ได้เลยค่ะและถ้าผลงานของใครได้รับเลือกนะคะเราก็จะมีของเล็กๆน้อยๆ
ที่ระลึกมอบให้จากทางรายการของเรานะครับวันนี้พระอาทิตย์ตกแล้วเราสองคนต้องเพ่นไปก่อน
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บายเพ่นแล้ว นี่ก็เป็นงานศิลปะที่เรามาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับและนอกจากนี้เราก็ยังมีกิจกรรมดีๆมาให้ฝากกันด้วย เราสองคนต้องเพ่นไปก่อน
ใช่ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
บายเพ่นแล้ว